สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบิวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยค่ะ บิวก็จะมารีวิววิธีการทำกาแฟเนาะ บิวจะบอกว่าสูตรเนี้ย มันเป็นอะไรที่ประหยัดเงินเราไปได้เยอะเลย คือบิวเป็นคนติดกาแฟใช่ไหมคะ ถ้าวันไหนไม่กินอ่ะก็คือจะคิดงานไม่ออก ตอนนี้บิวอ่ะ ทำงานมาได้สักเกือบปีแล้ว บิวเพิ่งเรียนจบได้ประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แล้วคราวนี้พอเราได้หาเงินเองอะทุกคนทุกบาททุกสตางค์มันมีค่าจริงๆ มันไม่ได้เหมือนแบบว่าที่พ่อให้เรามาอะไรอย่างเงี้ย บิวก็เลยต้องประหยัดนะคะ เพราะแต่ก่อนเนี่ยบิวกินกาแฟแบบแก้วละ วันละ50อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมันอะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ คราวนี้บิวก็เลยได้ไปเจอกาแฟตัวหนึ่งเป็น americano นะคะ จริงมันก็มีหลายเจ้านะคะ แต่วันนี้บิวก็จะมารีวิวของ เนกาแฟนะคะ ตัวนี้ ตัวเนกาแฟอันนี้บิวก็ไปเห็นมาจากในโฆษณาใน Facebook นั่นแหละ แต่จริงๆแล้วกาแฟในรูปลักษณะเนี้ยไม่ได้มีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ มีหลายยี่ห้อเลย ทุกคนก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ใน Shopee Lazada ใน IG อะไรอย่างเงี้ย เขียนว่ากาแฟ americano อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะขึ้นให้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้บิวก็จะมาแจก2สูตรด้วยกันนะคะ ที่บิวทำกินอยู่ทุกวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชงกันเลย ตัวนี้นะคะ ข้างๆขวดเขาอะก็จะมีวิธีการบอกด้วยนะว่าชงยังไงอะไรแบบเนี้ย ก็ลองไปดูกันได้ แต่อันนี้ก็เป็นสูตรที่บิวดัดแปลงมาจากของเขาอีกทีนะ แล้วก็จะใช้อันนี้นะคะในการตวง แต่ถ้าใครไม่มีตัวเนี้ย ก็คือว่าใช้เป็นอันนี้แทนก็ได้ เป็นแก้วช็อต เพราะ1ช็อตเนี่ยมีค่าเท่ากับ 100 ml นะคะ แต่ว่าพอดีว่าแม่บิวเอาไปใส่ทูบเนาะ <laughs> โอเคค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลย บิวจะใส่ตัวกาแฟนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เราก็ใส่ไปนะคะ บิวจะใส่ 100 ml นะคะ หรือว่า 3 ช็อตเนาะ เอ้ย 150 ml โห พอดีเป๊ะ น้ำเปล่านะคะ อีก 100 โอเค จะใส่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ บิวหรือว่าใครจะใส่เป็นน้ำตาลก็ได้ แต่บิวขี้เกียจคนนะคะ บิวก็เลยซื้อน้ำเชื่อมอันนี้มาขวดละ 40 บาทนะคะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะจ๊ะ นิดเดียวพอ เพราะว่าเราลดความอ้วนอยู่แล้วก็ไม่กินหวานนะคะ คนเลยค่ะ ก็เทใส่แก้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะเอาไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้เนาะหรือว่าจะแช่ตู้เย็นไว้ อีกสูตรหนึ่งนะคะ บิวก็จะใส่นมนะคะ บิวชอบกินเป็นนมวัวแดงเนาะ ก็ใส่ไป ใครจะใส่นมอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ไป 100 ml เหมือนเดิมค่ะ โอเค ก็ใส่กาแฟนะคะ 150 ค่ะ เป็น 250 นะ ใครจะใส่ครึ่งต่อครึ่งก็ได้นะคะน้ำเชื่อมเหมือนเดิม 1 ช้อนชา ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ชิมความหวานเอาแต่บิวเท่านี้พอ ทุกคนลมแรงมาก เสร็จแล้วเราก็ใส่แก้วนะคะ
โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สูตรนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก เพราะว่าบิวก็กินแบบนี้จริงๆนะคะ ในชีวิตประจำวันวันไหนอยากกินแบบไม่ใส่นมก็คือใส่น้ำเปล่าแทนไปเลยนะคะ อย่างสูตรนี้คือไม่ใส่น้ำเปล่า ใครจะใส่น้ำแข็งไปเพิ่มอีกก็ได้นะคะ แต่บิวก็จะแช่เย็นไว้แล้วมันก็จะเย็นแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งอะไรแล้ว อีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรนมเนาะ สูตรนมอ่ะบางทีใครแบบ บางคนติดกาแฟลาเต้นะ บางคนติดกาแฟที่ใส่นมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ชอบกาแฟที่มันเป็นใส่น้ำเปล่านะคะ นั่นแหละ ก็สูตรนี้ อร่อย อร่อยเลย นมก็เลือกแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน โอเค เป็นไงบ้างคะ คลิปนี้บิวหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าก็เอามาแชร์กันเนาะ ขวดนี้ราคา 69 บาทนะคะ เดือนหนึ่งบิวลองเฉลี่ยแล้ว ถ้ากินทุกๆวันเลยนะ จะตกวันละ 7 บาท 3 69 คูณ 3 เท่ากับ 207 บาทนะคะ แล้วก็เอา 207 บาทเนี่ย มา หารกับ 30 วันก็ได้นะ บางคนอาจจะกินทุกวันแต่บิวกินวันไหนที่บิวหยุดงานบิวก็จะไม่กินนะคะ ก็จะกินเฉพาะวันที่ไปทำงาน ก็จะตกประมาณนี้วันละ 7 บาทเนาะ ทางนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใครแบบบางคนอาจจะชอบที่ร้านทำกินเองก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงว่าซื้อที่ร้านทำให้เขาทำให้กินอ่ะ แต่สำหรับบิวอย่างเงี้ยก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันเนาะ แล้วก็รีวิว ก็ลองไปทำกินดูนะคะ สำหรับใครอยากใช้ ไอตัวนี้กาแฟอันเนี้ย ก็ไปดูใน อินเทอร์เน็ตแบบ IG Shopee อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีหลายแบรนด์อยู่ที่ทำแบบนี้ แต่บิวเลือกซื้อตัวนี้เพราะว่ามันหาซื้อง่ายนะคะ ในท็อป บิ๊กซี โลตัสอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้จ่ายนะคะ แต่ว่าเรากินจริงๆ ใครถ้าไม่ได้อยากลองของนี้กาแฟหรืออยากจะลองแบรนด์อื่นก็สามารถลองมาได้นะคะ เพราะตอนนี้มีหลายเจ้าที่เขาทำแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ ก็เอาที่ เราเนี่ยสะดวกเนาะว่าอะไรยังไง บางคนอาจจะไม่ได้ชอบทำกาแฟเองก็ได้ อยากจะไปซื้อข้างนอกก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ วันนี้บิวก็ไปแล้วนะคะ ไปแบบ รีบๆเนาะ คือฝนจะตกแล้วค่ะทุกคนไม่รู้ใครได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม มันก็อึมครึมนิดนึงเนาะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บิวด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ